ไปเก็บบักอือมาแล้วทุกคน หรือว่าฟักทองเนาะ เครือมันตายแล้ว เพราะว่ามันหนาวนะทุกคน หน่วยน้อยๆอยู่ ยังบ่แก่ดีปานใด แต่ว่าชลิสาก็เก็บมาแล้วเนาะ ปีนี้ได้สามหน่วย อยู่ข้างในบ้านก็รุ่นๆ นี่แหละ รุ่นเดียวกันเลย ของหมู่เพิ่นนะ เพิ่นจักอันปลูกด้วยวิธีใดเนาะ ดกดก เก็บก็บ่หวาดบ่ไหว กินก็บ่หวาดบ่ไหว ของเจ้าของแหม มีสามหน่วย แต่ว่าส่ำนี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วล่ะทุกคนนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันต้นกะหล่ำกับบรอกโคลีที่ปลูกไว้เนาะ เปิดปะนะ ที่ปลูกไว้เนาะ เมื่อคืนนี้มีฝนเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้า นี่จ้า ต้นกะหล่ำเนาะ ปลูกใส่กระถาง บ่ได้ปลูกลงดินเนาะ ตามที่บอกนั่นแหละ เหตุผลเนาะ ไอ้จอนลาวบ่ให้ปลูก ปลูกในกระถางของเฮานี่แหละ คันใหญ่มันก็สิได้กินคือเก่าแหละ อยู่นี่อีกสองต้นเนาะ อยู่ทางพุ้นอีกสามต้นเป็นหกเนาะ นี่ในกระถางนี่ก็เป็นบรอกโคลีเนาะ บรอกโคลี ทางพุ้นก็เป็นกะหล่ำคือกันเนาะ ลืม กะหล่ำเนาะ กะหล่ำมีอยู่เท่าใดอะ เก้าต้น แปดต้น เก้าต้นนี่ล่ะ บรอกโคลีก็มีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อยู่ทางพุ้นสองเป็นแปดคือกัน แล้วก็ผักกาดดอกเนาะ อีกเจ็ดกระถางนะทุกคน มาส่องเรื่อยๆ เด้ <laughs> บ่แม่นหยังเด้ทุกคน ย้านหนอน ย้านหนอนมาลักกินมันนะ ตอนนี้ก็หวังว่าแมงสิบ่ชุมเนาะ แมงอันเพลี้ยเนาะ สิบ่ชุมปานใด หน้านี้บ่มีเพลี้ยหรอกทุกคน คันเป็นช่วงใบไม้ป่งเนาะ ก็คือเขาเอิ้นน่ะ สปริงไหม ฤดูใบไม้ผลินะ นั่นล่ะ เพลี้ยสิหลายเลย เพลี้ยหลายแล้วก็แมงบ้งอะ กินผักอะ ศัตรูพืชจะเยอะมากนะ ช่วงนั้น ความสุขหลังบ้าน ช่วงเฮารองานอยู่เนาะจ้ะเนาะ รอเขาเรียก รอหางานทำใหม่อยู่ ก็เฮ็ดคลิปไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ปังก็ปัง บ่ปังก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ โอ้ คือปวดแอวล่ะทุกคน เมื่อวานนี้ไปเก็บบักหอยนะ แอวลั่น บ่แม่นแอวหรอก หลัง หลัง สิย่างแต่ละเทื่อนี่ก็ โอ้ย ต้องแบบก้มไปซะเกิน โดนเติบแล้วจั่งเงยขึ้นได้ ไปเก็บบักหอยเสียหลังเลยละ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อัปเดตส่ำนี้ก่อน